สวัสดีครับ ท็อปจาก Kid for Fam Think for Quality Family วิทยาลัยดุสิตธานี เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า Kid for Fam คืออะไร Kid for Fam เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมบริการการตรวจคัดกรองประเมินความเสี่ยงโรคทางพันธุกรรม เพื่อส่งเสริมการเกิดอย่างมีคุณภาพสำหรับแพลตฟอร์มเรานอกเหนือจาก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายแล้ว ยังยืดหยุ่นตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัว ซึ่งเราจะเชื่อมโยงระหว่างผู้ใช้บริการ โรงพยาบาล คลินิก แลบที่รับการตรวจคัดกรองประเมินความเสี่ยงโรคทางพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชน
การใช้งาน Kid for Fam เนี่ยง่ายมาก ๆ เลยนะครับ เพียงแค่เข้าเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันของ Kid for Fam จากนั้นก็ทำการกรอกข้อมูลที่จำเป็นนะครับ ก็สามารถเข้าถึงบริการที่ Kid for Fam เนี่ยได้รวบรวมไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งความรู้ ช่วงราคา ระยะทาง โปรโมชั่นต่างๆนะครับ รวมไปถึงคะแนนการรีวิว แล้วก็รายละเอียดสำหรับผู้ที่เคยมาใช้บริการว่าเป็นยังไงบ้าง
เมื่อเราดูข้อมูลจนเจอสถานที่ตรวจที่เหมาะสมนะครับ ก็สามารถที่จะทำการคลิกเพื่อให้ระบบเนี่ยทำการนัดหมาย แล้วก็ดูว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรในการเข้ารับการตรวจคัดกรองประเมินความเสี่ยงทางพันธุกรรมครับ หลังจากที่เราตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ Family Care กับ Kid for Fam ครับ เราสามารถที่จะ track นะครับลูกน้อยแล้วก็คุณแม่เนี่ยดูแลสุขภาพไปพร้อมกัน เรียกได้ว่าครบจบในแพลตฟอร์มเดียวเลยครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายแน่นอนว่าจะต้องเป็นคู่รัก คู่สมรสที่จดทะเบียนและยังไม่ได้จดทะเบียน ครอบครัวที่ต้องการจะมีบุตรหรือตั้งใจจะให้บุตรเกิดมาอย่างมีคุณภาพครับ ผู้ที่สนใจแพลตฟอร์มของ Kid for Fam นะครับ สามารถติดต่อพวกเราได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ